มาแล้ว จะถามเองขอสัมภาษณ์หน่อยว่าผลงานคุณตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ผลงานตอนนี้นายมังกี้นายก็ทำเพลงที่2แล้วครับอยู่ในช่วงการอัดโย อีกไม่นานได้ฟังแน่นอน หลังจากเพลงแรกเกือบเจ๊งครับ เกือบเจ๊งจริงๆครับ แต่เพลง2นี่ทำให้ไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคน
แล้วผลงานคุณที่มีคุณประกวดอะไรคุณผลงานกลุ่มเล็กๆของคุณน่ะคืออะไรครับช่วยอธิบายหน่อย
อ๋อ เพลงโฆษณาครับตอนนี้ฟังได้ครับ ตามแฟตเรดิโอตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศ โฆษณากระทรวงพลังงานครับ
ได้รางวัลที่เท่าไหร่ครับ
รางวัลที่1ครับ ไม่ได้คุยนะครับ นี่ไม่ได้คุยนะครับรางวัลที่1ทำกับเพื่อนอีก2คนครับ
แล้ววันๆชีวิตคุณทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็คุมทีมอย่างเดียวนะครับ คุมทีมฟุตบอลในเนี่ยครับ แล้วก็ทำงานเพลงไปแต่ตอนนี้เหนื่อยทำงานเพลงปวดหัว
เรื่องความรักคุณเป็นไงบ้างครับ
ความรัก <laughs> ตอนนี้ก็ ผมมีแฟนแล้วครับ มีแฟนแล้ว
สาวๆอดจีบเยอะ
จีบไม่รู้ครับ อดครับ อดครับ
โอ้ยสาวสาวเสียใจแย่เลย
โอ้ยดีใจครับ
เออแล้วสมาชิกอื่นๆเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
อืม
เดี๋ยวสบายดีกันทุกคนนะตอนนี้
แล้วคุณต้องการฝากผลงานอะไรสุดท้ายนี้ไหมครับ
เพลงต่อไปครับ อีกไม่นานเกินรอได้ฟังแน่นอนนะเพลงต่อไป
เพลงอะไรครับ
ชื่อไม่บอกครับ
ชื่อเพลงไม่บอก
ไม่ใช่ครับ ก็คือยังไม่บอกครับ
อ๋อโอเคแล้วคุณจะกล่าวอะไรอีกไหม
โอเคครับ ข้อสุดท้ายครับ คุณต้องติดตามผลงานของนายมังกี้นาย จะซูมทำไมครับ พอแล้วครับ ไม่ติดตามครับ ปล่อยไปครับ